สวัสดีครับที่ต้อนรับสู่ช่องสายเลาะออนทัวร์นะครับผม ยังอยู่กับทริป สายมูกับ HYUNDAI STARGAZER นะครับผมตอนนี้เป็น one day trip เหมือนเดิมนะครับ แล้วเรามากันที่จังหวัดนครพนมนะครับที่แรกที่เราจะมา พลาดไม่ได้เลยนะครับผม กับ วัดพระธาตุพนมนะครับผม ครั้งนี้เรามาเป็นครั้งที่2นะครับ หลังจากที่เราเคยมาเมื่อประมาณ 1-2 ปีที่แล้วนะครับ ร้านค้า จัดเป็นระเบียบขึ้นนะครับ ครับตอนนี้เรามาถึง วัดพระธาตุพนมนะครับตอนนี้เรามาเป็น
แม่ให้แม่โชคดีด้วยแม่เด้อ
รอบที่2แล้วนะครับผม รอบนี้เรามาพาแม่กับป้ามาด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูข้างในครับ รอบ2ครับวันนี้เรามาวันนี้เดือนกรกฎาคมปี66
อันนี้นะสีเหลือง สีเหลืองเอาไหนเขียว
เลือกเลย
เอาสีชมพูเหรอ อันนี้
มาเข้ากันเลย
นี่กำลังจะ
ครบแล้วนี่ สาวเราเรียกแหมลืมเนี่ยนั่นน่ะป้า
รอบที่4แล้วนะ
ทุกเศร้า ความสุขใจในบุญค้ำจูเรา บุญนั้นเล่ามองไม่เห็นเป็นนามธรรม ขออนุโมทนาบุญกับ ผู้
คนเดียวบอก เอาเลย
ไปเลยนะน้อยไปบินไปลูกเย้ ไปแล้วไปไหนล่ะอ่ะ
ดีเลย
ใจจ้าร้านที่หนึ่งนะจ้า
โอเคนะครับตอนนี้เรา ออกจากวัดพระธาตุพนมแล้วนะครับรอ สมาชิกมาให้ครบก่อน สตาร์ทรถรอ อากาศ ช่วงนี้ ค่อนข้างร้อนนะครับอบอ้าว มันครึ้มฝนตลอดทั้งวันนะครับแต่ว่ายังไม่ตก โอเคครับตอนนี้เรามาถึง ลานพญานาคนะครับผม ไม่ วันนี้คนเยอะนะครับวันหยุดยาว
หนึ่งสอง โอเค
สวัสดีครับตอนนี้ เรามาอยู่ตรงลานพญานาคนะครับผม ก็ยังเป็นบรรยากาศ ที่สวยงามเหมือนเดิมนะครับตรงนี้ แล้วก็มีการหลังจากที่เรามาประมาณปี2ปีที่แล้ว มีการจัดตรงนี้เพิ่มเข้ามาสวยกว่าเดิมครับ เนี่ยก็จะมีป้ายตรงนั้นเพิ่มเข้ามาป้ายนครพนม คนก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะครับ
เอาเข้ามาไหมไปยกเข้ามาไหม อยากยกก็ยก เอาเข้ามา
จะเป็นอาณาจักรที่เจริญรุ่งเรืองมากนะคะ แล้วก็เสื่อมอำนาจลงในศตวรรษที่
โอเคครับแล้วตอนนี้เรามาอยู่บนรถ
16 นะคะแล้วขอมได้เรืองอำนาจขึ้นมานะคะ
นำเที่ยวนะครับของนครพนมนะครับผม
ต่อจากนั้นศตวรรษที่
เขาจะจอดอยู่ตรงลานพญานาคเลยนะครับ
18 ขอมก็เสื่อมอำนาจลงอีกนะคะ แล้วก็ได้เป็นเมืองลูกหลวง
ตามภาพเลยครับผมเขาจะมีเวลาออกนะครับ อย่างตอนที่ผมนั่งออกมาเนี่ย มันจะออกเวลา 4 โมงเย็นนะครับ ใช้เวลาวิ่ง รอบเมืองนะครับผมประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับที่เขาพาเราไปเที่ยว เสียค่าบริการถูกมากนะครับคนละ 10 บาทครับผม ถ้าทุกคนมีเวลานะครับแวะขึ้นไปนั่งได้เลยนะครับ ก็เป็นการช่วยเหลือชาวบ้าน หน่วยงานด้วยนะครับผมที่เขามาจัดทำไว้ นะครับรถก็จะพาเรา ชม เริ่มต้นนะครับเริ่มจากตรงลานพญานาคแล้วก็ตรงมา ตามถนนเส้นริมโขงครับผม
พระปฐมนาคาธิบดีเก้าเศียรนะคะ แต่ก่อนนะคะของเราจะ การคมนาคมจะเป็นทางน้ำนะคะ ก็มีวัดพระธาตุนครด้วยสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ใครเกิดวันเสาร์บ้างคะ โอ้วันเสาร์มากราบขอพรจากองค์พระธาตุนี้นะคะ วันเสาร์นะคะ
ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับแนะนำสถานที่ตลอดทางนะครับ
แต่ก่อนก็จะมีเจดีย์เล็กๆนะคะ
ว่าวัดอะไรชื่ออะไรบ้างนะครับผมเล่าประวัติความเป็นมานะครับ
แล้วก็ ตอนนี้คงจะทำ พิธีให้กับในหลวงรัชกาลที่ 10เนาะเพราะว่าเป็นวันเกิดของท่านเนาะวันนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นวัดของข้าราชการนะคะ แต่ก่อนนะคะใครจะเข้ารับราชการนะคะ ก็จะมาทำสร้างอุโมงค์มาครอบตรงพระเศียรนะคะ เพื่อว่าศาสนิกชนจะมากราบไหว้แล้วมันไม่สวยงามในตานะคะ ท่านก็เลยได้ เอาอุโมงค์มาครอบไว้นะคะ ต่อมานะคะทำไมถึงได้มาเปลี่ยนชื่อเป็นวัดพระแปลงนะคะ ท่านเจ้าอาวาสคนเดิมนะคะ ท่านก็ได้ฝันว่าพระอินทร์จะมาช่วยสร้างนะคะพอตื่นขึ้นมานะคะก็จะเห็น
ใครที่ชื่นชอบเกี่ยวกับทาง
พระอินทร์แปลงเป็นชีปะขาวนะคะ พร้อมกับชาวบ้าน
สายมูนะครับผม
ก็ได้มาสร้างเป็น
มาตามวัดมาเที่ยวมาชม
นครพนมของเราก็จะมีศุกร์เสาร์อาทิตย์จะมีถนนคนเดินอยู่เลียบริมฝั่งแม่น้ำโขง
สถาปัตยกรรมนะครับ ก็นครพนมถือเป็นอีกที่หนึ่งครับผม
แล้ว
ที่มีวัดเยอะนะครับแล้วก็สวยด้วย
ปกติธรรมดาก็จะมีเป็นถนนโต้รุ่งหลังจากที่ไฟแดงนี้นะคะ แต่ไม่โต้รุ่งนะคะ
ตอนนี้เราวนเข้ามาในตลาดนะครับ
ขายประมาณ2 ทุ่มก็จะเก็บหมดแล้วนะคะ เนี่ยที่ท่านมองเห็นนะคะ ได้กินอาหารไหมคะ ได้กินอาหารค่ะ ชื่อว่าถนนโต้รุ่งนะคะ จากนี้นะคะ ต่อไปนะคะอีก 4-5 ปีคุณตาถ้ามีโอกาสมา จะได้มีหอชมเมืองเลยนะคะ จะสูงประมาณ 141 เมตร
ครับต่อเนื่องมาเลยนะครับตอนนี้ ออกจากโซนตลาดก็จะมาถึง วนออกมาตรงถนนเลียบ ริมโขงเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้มันค่อนข้างใช้เวลาเยอะนะครับ ก็เลยสปีดมาหน่อย
ไม่ค่ะไม่แรง ไม่
โบ ตรงนี้จะเป็นอุโมงค์นาคราชนะครับผม แต่ถ้านั่งรถมาก็เขาจะมาจอดสุดทางตรงนี้นะครับ บรรยากาศดีนะครับวิวสวยมาก แต่ถ้าใครไม่ได้นั่งมาขับรถมาเองก็ต้องขับมา ทางซ้ายสุดเลยครับผมตรงมาสุดทางเลยครับ อันนี้บรรยากาศขากลับนะครับตรงนี้จะเป็นโบสถ์คริสต์นะครับผม
หลังจากที่ได้มาประดิษฐานอยู่ที่จังหวัดนครพนมได้2 เดือนนะคะ
แล้วตอนนี้วนกลับมา
ช่วงนั้นเป็นช่วงออกพรรษานะคะ
ใกล้จะถึงลานพญานาคเหมือนเดิมแล้วนะครับ
แล้วก็มี ทางอำเภอนะคะ ก็จะส่งเรือไฟแต่ละอำเภอมาสนับสนุนงาน1ลำนะคะ ก็จะมา ทำโรงเรือไฟใช้ทำโรงเรือไฟประมาณ1 เดือนนะคะ ท้ายสุดนี้นะคะ ก็ขอ องค์พระธาตุพนมนะคะ องค์ปู่พญาศรีสัตตนาคราชนะคะ จงช่วยปกปักคุ้มครองพยานอันตรายต่างๆนะคะ พร้อมกับท่านและครอบครัวนะคะคงอยู่เย็นเป็นสุขคิดปรารถนาสิ่งไหนก็
ตอนนี้ลงรถแล้วนะครับแล้วก็มานั่ง พักเย็นๆนะครับอยู่ใน คาเฟ่นะครับตรง เป็นโรงแรมพอดีนะครับผม ก็ มุมนี้นะครับจะเป็นมุมที่เขามาถ่ายรูปกันเยอะๆนะครับก็ ลองดูได้เลยครับผมตามภาพก็จะมีแต่ คนมาเดินถ่ายรูปตรงนี้นะครับ ระหว่างที่เรานั่งพักนั่งเล่นนะครับ โอเคตอนนี้เราก็ได้เวลาเดินทางกลับแล้วนะครับ ก็เดินมาจะถึงรถก็จะมาแวะ ถ่ายรูป แล้วก็ถ่ายวิวริมโขงสักหน่อยครับก่อนกลับ ก็จะมีเนี่ยครับคนที่เขามาค้างด้วย เขาก็จะมาเดินเล่น อยู่แถวนี้ครับ โอเค ตอนนี้เราได้เวลาเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ ก็ทิ้งท้ายครับกับ จังหวัดนครพนมนะครับผมกับทริป สายมูกับ HYUNDAI STARGAZER นะครับผม ก็เป็นจังหวัดอีกจังหวัดหนึ่งนะครับที่มีวัดเยอะมากครับสายมูพลาดไม่ได้เลยนะครับผม ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ ทิ้งท้ายนะครับผมกับบรรยากาศลานพญานาคนะครับ ช่วงเย็นเขาจะเปิดน้ำพุด้วยนะครับ ออกจาก องค์พญานาคนะครับผม ทิ้งท้ายไว้ กับบรรยากาศ ลานพญานาคที่จังหวัดนครพนมนะครับผม ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปแนวนี้นะครับผมฝากกดติดตามด้วยครับผม วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ